อรุณสวัสดิ์ครับ
อรุณสวัสดิ์ครับ
พี่น้องชาวไทยแม่วันจันทร์แล้วครับวันนี้
ครับผม
ห่างกันไปสองวันในที่สุดก็กลับมาเจอกันใหม่ขอบคุณที่อุดหนุนเราและขอบคุณที่อยู่กับเรานะครับในช่วงเช้าแบบนี้
ครับ
เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาผมเชื่อว่าวันเสาร์คนอ่ะคนโดยเฉพาะคนกรุงจะมีความสุขหน่อยเพราะว่าแดดจ้าเชียว
ใช่ครับผม
ไม่ทราบคุณปักตะไคร้หรือเปล่าฮะ
ผมเอาผมไม่แน่ครับ แต่ผมรู้สึกว่าวันเสาร์เนี่ยผมทำงานอย่างเต็มที่ครับผม
อ่า
เออ
อ่า ได้ข่าวว่าบอสคุณดีมากเลยนี่ใช่ไหมคุณ
<laughs> ใช่ครับผม
ถ่ายถ่ายอะไรเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเราคงจะได้ทราบกันในเรื่องนี้นะฮะ
ยังไม่บอกครับผม
ส่วนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาได้ข่าวว่าฟิตพอสมควร
ครับ วันอาทิตย์นี่
ครับ
ที่ผ่านมานะครับ มีกิจกรรมนะครับของ จี ที เอช นะฮะ
ฮะ
คือวิ่งสู่ชีวิตใหม่ครับผม ไปวิ่งที่สวนลุมตีห้าครับผม
เออ ครับ
ผมเนี่ยนะฮะก็ไปวิ่งกับน้องทัน
เออ
น้องทันที่เอ่อ
ขอผ้าพันคอมีปัญหาอะไรฮะผ้าพันคอ
เอ่อ เอาขอเขียวมาก <laughs> คือจะบอกว่าเนี่ยน้องทันเนี่ยนะครับที่เอ่อเป็นผู้พิการนะครับ
อะไรอ่า ครับ ครับ
ทางด้านขาเนี่ยนะครับ ก็คือเขาเนี่ยก็ไปวิ่งกับผม
ครับ
แล้วที่สำคัญคือดารา จี ที เอช ไปกันหมดเลย มีคุณพีทมีน้องเอ่อน้องปันปันอะไรพวกเนี้ยครับผม
อ่า
เนี่ยนะฮะพี่สุขวัญก็ไปครับผม แล้วก็น้องแนท
ได้ข่าวว่าคุณคิดว่าคุณเป็นนิชคุณเหรอครับหรือยังไงมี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 ภาพใช่ไหม
ใช่ครับผมนี่นะฮะ
เป็น
ผมมีภาพที่ผมเลยนะครับ
ไหนฮะ
เป็นเหมือนเลียนแบบพี่นิชคุณครับ
อ่า
อ่า แล้วก็ไปวิ่งกันสุดท้ายผมเข้าเอ่อวิ่งคนสุดท้ายใช่ครับรูปเนี่ยครับ
นี่ป่ะนี่ป่ะ อ๋อ
อ่า
นิชคุณคนอื่นป่ะหรือยังไงเนี่ยฮะ
<laughs> ไม่แน่ครับผม
เออแต่ก็ก็เท่นะพี่สุขวัญนี่นี่สวยตลอดกาล
<laughs> ครับ สวยมากครับ
ตั้งแต่เขาเล่นหนังเรื่องนี้ผมมีความรู้สึกว่าออร่าเขาออกมาคือมันชัดเจนมากเลยเหมือนกับเหมือนกับเขาเป็นคนที่เหมือนดูแลสุขภาพอย่างจริงจังเขาเขาเขาหันมาวิ่งมากขึ้นเมื่อหลังจากหนังเรื่องนี้
ครับ วิ่งมากขึ้นครับ และที่สำคัญคือพี่สุขวัญเป็นคนแบบน่ารักมาก
เออ อ่า
ใช่ครับผม
คุณวิ่งกี่โลจาก
ผมวิ่งไปทั้งหมดสองกิโลครับ
สองกิโล
ใช่ผมผมคือผมจะไปกับน้องทันตลอดเพราะทำรายการด้วยกัน
อ่า
ก็เดินเอ่อเข็นน้องทันไปเรื่อยๆน้องทันก็มีเดินบ้างอะไรเงี้ยครับผมจนสุดท้ายผมบอกน้องทันว่าน้องทัน
ครับ
พี่ขอนั่งรถเข็นบ้างแล้วน้องทันเข็นพี่หน่อย <laughs> ผมไม่ไหวจริงครับ น้องทันก็ยอมเข็นนะน่ารักมากน้องทัน
น้องทันเข็นคุณเนี่ยนะ
ใช่ครับ
คุณให้น้องทันที่เดินก็ไม่ค่อยไหวมาเข็นคุณเนี่ย
ใช่ครับน่ารักมากครับผมน้องทันน่ารักมาก
เออสุดๆเนี่ยแต่ต้องขอบอกว่างานนี้ทำให้วูดดี้รู้สึกตื่นตัวบ้างเมื่อวานนี้ในช่วงเย็นก็เลยตัดสินใจวิ่งด้วยเหมือนกันจริงๆจริงๆไปที่สวนสาธารณะเมื่อวานประมาณช่วงห้าหกโมง
ครับ ฮะ โอ้พี่ไปวิ่งมาเหรอครับ โอ้กี่กิโลครับโอ้หุ่นดีอย่างพี่นี่ประมาณสิบกิโลแน่นอน
นะ โอ้ย วิ่งนาทีหนึ่งครับนาทีหนึ่ง
นาทีหนึ่ง
อ่านาทีหนึ่ง
คือ
ตอนแรกนึกว่าจะไหวปรากฏพอวิ่งไปปุ๊บเนี่ยมันหายใจไม่ค่อยสะดวกมันเริ่มแสบคอ
อ้าว ครับ
เพราะว่าไม่ได้วิ่งมาประมาณอาทิตย์กว่านะครับก็เลยเดินเอาตัดสินใจเดินเอาเมื่อวานสามสิบนาทีเพราะคุณนั่นแหละ
ครับ
นะฮะก็เชื่อว่าหลายๆคนเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาพอว่างก็คงได้มีโอกาสออกกำลังกายกัน
ครับ
ยังไงก็อยากจะฝากไว้หน่อยแล้วกันนะครับหมั่นดูแลร่างกายของเราเยอะๆนะฮะเพราะว่านอกจากเรื่องของเงินอาชีพการงานแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือสุขภาพของคนเรา
แน่นอนครับ
สุขภาพไปเมื่อไหร่งานก็ไปเมื่อนั้นนะครับ
ถูกต้องครับผม
มาเข้าเรื่องของเราในเช้าวันนี้ดีกว่านะครับกับแขกรับเชิญของเราในเช้านี้ต้องขอบอกว่าคนแรก
ครับ ครับ
นะ ก็คือคุณตุ๊กชนกวนันท์นั่นเองคุณผู้ชมนะฮะวันนี้เธอจะมาเมาส์เรื่องของหัวใจครับ
เรื่องของหัวใจเดี๋ยวเดี๋ยวพี่วูดดี้ครับมีคนมาดามหัวใจแล้วเหรอครับ
เอายังยังยัง
ยังใช่ไหมครับ
หรือมีเราไม่แน่ใจแต่เช้านี้เดี๋ยวเธอจะมาเปิดเผยให้เราได้ทราบนะครับ
ครับ
นี่แต่นี่ไม่ใช่คุณตุ๊กนะ
ฮะ
อันนี้คือใครอันนี้คือใครเอ๊ะ
ป๋าครับอาจารย์ครับผม
ตกลงเขาสลับแขกหรือเปล่าหรือยังไงอ่ะนอกจากคุณตุ๊กแล้วเนี่ยต้องขอบอกว่านะฮะ
ครับ
เราจะมีสามปรมาจารย์นะครับพี่เด๋อนะครับพี่เป็ดนะครับแล้วก็พี่โน็ตนะฮะโอ้โหสามท่านนี้มาร่วมรายการฟังรายชื่อแล้วคุณรู้สึกไงบ้างเอ่ย
ครับผม ผมรู้สึกว่าเหมือนมาเอาวิชาครับวันนี้ฮะเหล่าอาจารย์ทั้งสามเทพเนี่ยนะครับมาในรายการรับรองครับว่ารับประกันความฮาทุกตารางนิ้วครับผม
อ่า อ่าตารางนิ้วเลยนะเอาละครับ
ใช่ครับ
<laughs> ก่อนที่เราจะไปพบกับเรื่องราวทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นในรายการเปิดตัวแขกรับเชิญกันดีกว่านะครับขอต้อนรับนะครับคุณตุ๊กนะครับแล้วก็สามตลกขั้นเทพนะครับอาเป็ดนะฮะอาเด๋อแล้วก็อาโน็ตครับอรุณสวัสดิ์ครับ
ได้ครับ ครับ อรุณสวัสดิ์ครับ
ครับหลับแล้ว
เออเดี๋ยวเอออันป่าเทพครับป่าเทพ
โน็ต
อ๋ออานนท์ โอ้อานนท์หลับหลับนานรอรอ
โอ้มุกแรงนะมุกแรงนะโอ้นะ
ครับ
ทุกคนยังตกใจใช่ไหมว่าแจ็คตื่นมาได้ยังไงทุกเช้า
นี่อะเนี่ย
เออ
ปกติเขาเป็นคนไม่มีสาระอะไรไม่เคยรับผิดชอบอะไร
โอ้โหป๋า
บอกเขาไปเลยว่าทำไมคุณถึงตื่นตีห้าทุกวัน
ผ่อนคอนโดอยู่ครับป๋า ผ่อนรถด้วยครับผม
เอ้ยนี่เดี๋ยวเสื้อของที่นี่หรือเสื้อเอามาเอง
เรื่องของที่นี่
มันโตไม่ทันพุงเลยนะแจ็ค ต้องรีบลดน้ำให้มันใหญ่ขึ้นเร็วๆเฮ้ย
เอ อ
เสื้อจะได้โตทันพุง
เอออ้วนขึ้นครับป๋า
ไอ้หน้าแมวไว้ปลิ้นแล้วนะ
เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาพอเห็นโพยว่าสามท่านจะมาร่วมรายการ
ครับ
ครับ
กะจะเบี้ยววันนี้ โอ้กลัวกลัวว่ารับมุกไม่ทัน
โอ้เครียดครับผมกลัว
ตัวตัวใหญ่เงี้ยมันรับทันอยู่แล้วล่ะ
ใช่ กินข้าวเมื่อเช้ากินข้าวมาครับ
กินข้าวหรือกินหยวก
ไม่ใช่สายันครับ เล่นมุกนี้
ไอ้สายันมันกินลำ
อ๋อพี่สายันกินลำเนี่ย
เรากินเราต้องกินหยวกผสมลำ
ครับผม
บอกเขาเปล่าว่าคุณกินอะไรทุกเช้าถึงถึงตัวใหญ่
ครับ ผมกินพวกเนื้อสัตว์เพราะว่าตอนนี้ผมกำลังลดน้ำหนักอยู่ครับผม
ลดน้ำหนักกินเนื้อสัตว์
ครับ
สัตว์
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหมายถึงลดน้ำหนักกินพวกเนื้อไก่อะไรพวกเนี้ยครับ
อ๋อไก่ไม่ใช่สัตว์นะ
อ๋อ
ครับ
เออ
คือคาบ
ยังไงเนี่ยจะงงดีวะเนี่ยไอ้
อ่ะอ่ะคุณตุ๊กคุณตุ๊กตอนนี้ชีวิต happy แล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เดือนที่ผ่านมาเจอมรสุมมากมายนะครับแต่ได้ข่าวว่าช่วงนี้กับกิจการใหม่นี่มีความสุขมาก
อ่า
นะ happy
แฮปปี้ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเราได้คุยกับตุ๊กเกี่ยวกับเรื่องนั้นด้วยนะครับ
ครับ
แต่ตอนนี้ต้องพูดถึงเรื่องนี้ไม่มีใครในที่นี้ไม่เล่นคุณผู้ชม ไอ จี หรือว่า Instagram นะฮะ
อ่า
ต้องขอย้ำอีกครั้งสำหรับใครที่ไม่เคยเล่นถ้าใครไม่ทราบอยู่โปรแกรมนี้ต้องถือว่าอะไรถือว่า
ถือว่าแบบมันไม่ใช่อ่ะไม่เทรนอ่ะ
อ่า
อ่า ตามไม่ทันอ่ะ
นะ นะครับ ไอ จี ย่อมาจาก
ไอ จี เนี่ยแหละอันนี้ยากละ ไอ จี ไอไอแกม อินสตาแกรมอินสตาแกรม
อินสตาแกรมเออ
โอ้
ต้องขอบอกว่าสามปรมาจารย์เนี่ยก็เล่นด้วยนะแต่คุณตุ๊กก็เล่น
ครับ
ครับผม
เอาเป็ดเล่นเหรอครับ
เล่นครับผม
ทุกใจ
ก็ติดไว้บ้าเนี่ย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 นั่งจิ้มเดี๋ยวต้องนั่งจิ้มเนี่ย
อ๋อนี่ป๋าเล่นอยู่ป๋าโน้ตเล่นอยู่ครับผม
พี่โน้ตก็เล่นนี่
นี่
ครับ
อ่ะซูมเข้ามาใกล้ๆหน่อยดีกว่านี่นี่นี่อันนี้
ครับ
เออ
คือภาพอาจารย์เช
นี่ข่าวใหญ่ครับข่าวใหญ่ครับที่จะต้องลง
อันนี้เขาลือกันนักกันหนาว่าอาจารย์เชนกับครูอ้วนนี่เป็นยังไง
ข่าวใหญ่เขาลือครับ ครับ
อ่า
มีอะไรกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกันหรือเปล่า
นี
อ่า
่
แล้วเขาคุกกิ๊กกันหรือเปล่าจริงๆแล้ว
อ้าวนั่นน่ะสิ
นี่นี่นี่ดูภาพ
เขากุ๊กกิ๊กแต่เขาก็ไม่บอกไม่ให้เราเห็น
ยังไม่บอก
ในรายการมาเขาถามก็ตอบ
เออ
คลุมเครือ
ใช่ครับ
งงๆอยู่
ต้องการต้องการให้คลุมเครือ
แล้วเมื่อคืนป๋าไปคาราโอเกะหรือเปล่าครับ
ไปครับ
อ๋อที่ไหนครับป๋า
ก็ที่แกเคยพาฉันไปอะไร แล้วเขายังบอกเลยแปดร้อยยังไม่จ่ายค่า
ผมติด
ค่าค่าน้ำเก๊กฮวยร้อนเขาอ่ะ
เออ
จะจ่ายยังไงมันนวดให้ครึ่งตัว
นี่ไงอินสตาแกรมมันดีงี้นี่โตโน่กับอาจารย์เชนชกกัน
อ่าดูภาพต่อไป
ครับ
เออ
นี่นี่นี่
ห้ามก็ไม่ทันนี่
นี่ห้ามไม่ทัน
อันนี้พี่โน้ตถ่ายเองเหรอครับ
มีเรื่องกันครับ
ครับผมถ่ายเองครับ
มีเรื่องกันฮะ
อ่าแอดแอดโน้ตเชิญยิ้มนะครับ follow ได้นะครับอ่า
อ่าครับผม
ต้องขอบอกว่าป๋าโน้ตนี่ชอบแต่งภาพด้วยนี่คุณผู้ชม
ใช่ครับ
พี่โน้ตแต่งเองเลย
ครับชอบฮะเนี่ยอย่างอย่างเช้าวันนี้จะมาพอดี
ครับ
ผมนึกไม่ออกว่าสถานที่นี้มันเป็นอะไรผม
แล้วทำไง
ครับ
ก็เลยไม่ได้บอกเขาผมก็ส่งยิ้มไปให้คุณผู้ชมว่าเช้านี้คุณยิ้มหรือยัง
อ่
เออ
อ่า
แต่ภาพนั้น
า
เอาซุปเปอร์แมนด้วย
ต้องมาฟิตร่างกายอันนี้ ก็คือเช้านี้คุณยิ้มหรือยังผมส่งยิ้มมาให้นี
เออ เอ
อ่า
่
อ
กำลังจะบอกว่าตอนนี้กำลังจะอยู่รายการของวูดดี้ ผมนึกไม่ออกกับภาษาอังกฤษคำว่าวูดดี้มันเขียนว่าอะไรก็เลยไม่มีเลย
โอ้เล่นเก่ง
เล่น เล่นแต่พิมพ์ไม่เป็น
อ่า
ครับครับผม
โอ้แต่ก็
มีอนาคตมาก
แต่ก็เห็นเลยแล้วชัดเจนเลยว่าสามท่าน
ครับ
ครับ
นี้เริ่ม active กันมากขึ้นนะครับใน
ครับ
ครับผม
เชิงการเล่นอินสตาแกรม
ครับ
นะเดี๋ยวเรามาคุยกับสามท่านคุณตุ๊กเกี่ยวเรื่องงานการนะครับในเช้าวันนี้แต่ขออัปเดตนิดนึงครับทุกท่าน
ครับ
พาราลิมปิกนะฮะล่าสุดเนี่ยทัพนักกีฬาไทยก็ได้รางวัลเพิ่มนะฮะจากพัทยาเทศทองโอ้โหเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาใครที่ติดตามข่าวคราวก็คงทราบนะครับ นักกีฬาพาราลิมปิกไทยคว้าเหรียญทองที่สี่นะครับจากการแข่งขันบ็อกเซีย
ครับ
ลอนดอนพาราลิมปิกเกมส์นะครับให้กับทัพนักกีฬาไทยได้สำเร็จหลังจากที่เอาชนะเดวิดสมิธนักกีฬาเจ้าภาพจากอังกฤษนะฮะไปได้ขาดลอย เจ็ดศูนย์
ครับ
นะในประเภทเดี่ยวผสม บี ซี หนึ่ง นะครับซึ่งพัทยาจะได้รับเงินอัดฉีดจากกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ สิบสอง ล้านบาทนะฮะค่าตัวคุณเท่าไหร่ฮะช่วงประมาณเดือนนึงได้ไหม
เดือนนี้ผมไม่ถึงนะครับ
สิบสองบาท
<laughs> ประมาณนี้ครับป๋า
นี่ก็ได้ สิบสอง ล้านบาทนะครับขอย้ำอีกครั้งว่าเหรียญทองจะได้ประมาณคนละหกล้านอ่ะโทษทีทองละหกล้านบาทนะครับ
ครับ ทองละหกล้านนะครับ
นอกจากนี้ยังมีภาคเอกชนอีกหลายรายนะครับคาดว่ายอดเงินรวมน่าจะเกือบ ยี่สิบ ล้านบาทครับ
โอ้โห
โอ้โหสุดยอดเลยต้อง
น่า
ดีดีมาก
ขอเสียงปรบมือดังๆเลยนะฮะ
ผมว่าน่าน่าจะมา
ยินดีด้วยนะครับกับนักกีฬาพาราลิมปิกของไทยเรา
เสียดายคุณคุณไม่ได้มีโอกาสไปไปแข่งกับเขาไงถ้าได้เนี่ยโอ้โห
อีก อีกสี่ปีพาราลิมปิกผมจะส่งสีหนุ่มเชิญยิ้มเพื่อนผมไป
เออ เออ
นี่
กีฬาอะไรพี่โน้ต
ฮะ
กีฬาอะไรดี
ไปร้องเพลงแข่งกับฝรั่งที่หนุ่มก็ร้องเพลงเพราะนะ
อ๋อเดี๋ยวเรามาสรุปเหรียญรางวัลหน่อยดีกว่าครับพี่วุฒิครับ
โอ้ ได้นะครับล่าสุดนะครับทัพนักกีฬาไทยคว้าเหรียญรางวัลมาครองสี่เหรียญทอง
ครับ
โอ้
สองเหรียญเงิน
เอา
แล้วก็สองเหรียญทองแดง
อ่
สุดยอด
ต้องขอบอกว่าเกินกว่าเป้า
า
ผม
หมาย
ยอดเลยครับ
ผมขอชื่นชมพัทยาหน่อยได้ไหม
ครับ ครับพี่เป็ดครับครับ
เป็นไงเป็นไง
วันนั้นได้เห็นแล้วผมชื่นชมว่า ถึงจะพิการนะ
ครับ
พอได้เหรียญเขาดีใจลงไปกราบสี่มุมเลยลงไปกราบกราบกราบเนี่ยนี่คือความเป็นไทยผมผมต้องขอชื่นชมเด็กคนนี้เลย
ใช่ ครับ
นะซึ่งซึ่งเขาพิการแล้วก็ลงไปกลิ้งล่างเขาดีใจดีใจมากแล้วก็กราบสี่มุมกราบพื้นนะกราบสี่มุมเลย
นี่นอกจากกราบแล้วนะคุณเป็ด
เนี่ย
ยังไง
ครับ
ชีวิตเขาเนี่ย
ครับผม
เขาขอตาย
ทำไม
เขาขอตายเขาบอกกับคุณพ่อคุณแม่เขาตอน
ครับ
ว่า
อายุสิบสี่ สิบห้าเขาบอกว่าผมสงสารพ่อแม่เหลือเกินคุณพัทยาเนี่ยผมขอตายดีกว่าเพื่อที่จะเกิดใหม่มาเป็นลูกพ่อลูกแม่เหมือนเดิม
อืม
แล้วสิ่งที่เขาได้รางวัลที่คนไทยเรามอบให้กับเขาเนี่ยเขาจะไปทำสนามกีฬาฝึกผู้พิการที่บ้านเขา
เออ
อันนี้ล่ะอ่า
เออ
เล่เล่มาซีรอนเลยโยมเอ้ยงานนี้
เออคุณพ่อคุณแม่ขายลอตเตอรี่อ่ะ
อ๋อ ครับ
อ่า
ใช่ไหมแล้วเขาก็เนี่ยที่พี่โน้ตเล่าเป๊ะเลยแล้วพ่อแม่ไม่รู้ทำไงก็เลยบอกลูกว่าสวดมนต์ไหว้พระนะลูกอย่าเครียดอย่าคิดมาก
ครับผม
เหมือนกับเด็กเขาก็พัทยามีสติ
พ่อแม่แจ็คกันเหรอ
อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่พ่อแม่พัทยา
อ๋อเห็นจับแจ็คนึกว่าแจ็คพ่อแม่ขายลอตเตอรี่อ๋อเหรออ๋อรู้จักกัน
พ่อแม่ผมสระบุรีครับผม สระบุรีรู้จักกันครับ
อย่างที่พี่โน้ตบอกเขาเด็กคนนี้แบบใจเขาสู้จริง
อ่าฮะ
นะเขามาถึงทุกวันนี้ได้แล้วพ่อกับแม่พอดูการถ่ายทอดตกใจตุ๊ก
ผม
เขาบอกไม่น่าคือรู้ว่าลูกเก่งแต่ไม่คิดว่าใจจะสู้ขนาดนี้
ครับ
อืม
นะครับนะถามทุกท่านเลยคิดว่าเงินอัดฉีดที่นักกีฬาพาราลิมปิกได้รับเนี่ยเพียงพอหรือยัง
โอ้ไม่พอ
ผมว่าน่าจะมากกว่านั้นนะ
ไม่พอ
ใน
เออ
ไม่พอ
ความรู้สึกผมนะฮะ
ครับ
น่าจะเยอะกว่า
น่าจะมากกว่านั้นทุกหน่วยงานน่าจะเดินเข้าไปหาเขา
ครับ
ซึ่งเขาทำชื่อเสียงประเทศชาติไม่ไม่ใช่ธรรมดาโดยคนพิการนะที่ไปต่อสู้กันเป็นร้อยร้อยประเทศ
ครับ ครับ
ถูกไหมฮะแล้วก็เป็นหนึ่งอยู่ในนั้นนะผมว่าโอ้เขามีความอดทนสูงมาก
ครับ
อันดับที่สามสิบกว่าใช่ไหมของไทย
ใช่ไหมสามสิบเอ็ดสามสิบเอ็ดฉะนั้นผมว่าควรจะมีรางวัลให้มากกว่านั้นด้วยซ้ำไปรัฐควรจะให้ความสำคัญมากกว่านั้นเนี่ย
ครับ ครับ
นะไปสร้างอะไรให้เขาที่ใช้ชีวิตได้อย่างมี
ใช่
อืม
ความสุขในบั้นปลายของเขา
คุณตุ๊กคุณตุ๊กว่าไงครับ
เห็นด้วยค่ะเห็นด้วยก็คือทุกอย่างถ้ามันได้รับการส่งเสริมมันก็เป็นกำลังใจ
ครับผม
อืม
ค่ะ
คืออย่างนี้อย่างนี้ฮะ
อาจจะหลายๆด้าน
คือถึงแม้ว่าเขาจะได้น้อยได้มาก
ครับ
ในตัวเมืองในตัวจังหวัดต่างๆที่เจริญแล้ว
ครับ
ทำทางเท้าทางเดินทางรถเข็นให้เหมือนต่างประเทศ
เอ้ย
ครับ
ให้คนพิการจะเข้าห้องน้ำขึ้นรถไฟฟ้า
ค่ะ
ครับ
หรือตามเป็นทางเดินเนี่ยโอ้โหผมเคยเห็นนะครับ
ยังไง
กลิ้งโคกโคกเคล็กๆเลยขึ้นฟุตบาทไม่ได้อย่างเงี้ย
จริง
อืม
เพราะว่าตุ๊กอะอืมเพราะตุ๊กต้องใช้รถเข็นลูกไงตุ๊กเลยรู้ว่าบางที่มันไม่ไม่
เนี่ยทำแบบนี้เขาที่
available ที่จะมีที่คือรถเข็นนะ
เห็นไหมขนาดเราเข็นลูกเรายังทรมานแล้วคนเข็นตัวเองอ่ะ
ใช่ คือมันไม่มีลิฟต์หรือว่าอะไรเงี้ย
ต้นไม้ก็ไม่ค่อยมีที่เมืองไทย
ค่ะ
ก็สร้างนี่ไงรัฐบาลอันที่ไหนเมืองไทยอะไร
เอ้ยไม่ที่กรุงเทพครับ
ต้นไม้น้อยหรือว่ายังไง
ต้นไม้น้อยไปเพราะว่าตอนนี้จมูกผมพังเป็นไซนัสแล้วครับเพราะว่ารู้สึกว่าแบบมัน
ครับ
ไม่เกี่ยว
สระบุรีมีเยอะไหมล่ะ
โอ้ฝุ่นเต็มเลยครับเป็ด
ครับผม
อ้าว สระบุรีก็ไม่มีต้นไม้เหรอ
ไม่ค่อยมีครับเพราะจะถล่มหินครับผม
เหรอ อ๋อเหรอ
ไม่ต้องห่วงรัฐบาลเขาสร้างนี่เขาจะสร้างสนามบินใหญ่กว่าสุวรรณภูมิอีก
ระเบิดหิน ครับผม
ทำไมรู้ได้ไงพี่เด๋อ
อ้าวดูใหญ่กว่าไม่ใหญ่กว่านี่ขนาดไปที่ไอ้พัฒนาการนี่เขาเขียนป้ายเลยสุวรรณภูมิชิดซ้าย
โอ้โห โอ้โห
เอาไปเลยนะ
รออยู่เลย
เล่นต่อไหมแล้วรออยู่เออ
เล่นเลย
วันนี้เด็ดวันนี้เด็ด
เล่นเลย เป็นไง
ใหญ่ไหมเล่า
ใหญ่ ขนาดสุวรรณภูมิยังชิดซ้ายอ่ะ
สุวรรณภูมิยังชิดซ้ายเลยอ่ะ
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิทีหลังเล่นน่ะนัดนัดกันมา เผลอขึ้นมา
สรุปนิดหนึ่งนะ
เออไอเราก็ไม่ส่งให้ก็ไม่ได้
สรุปนิดหนึ่งผมเชื่อว่าคนไทยทั้งประเทศหลังจากนี้จะต้องให้ความสำคัญ
ครับ
กับนักกีฬากลุ่มพิเศษกลุ่มนี้ของเราอย่างแน่นอนนะครับ